ชายฉัน ก็มาพี่น้อง ตัวนี้สิบสี่จุดเก้าเก้ายูโรนะคะเนี่ยแค่อันนี้อันนี้หนึ่งถึงสองเดือน ตัวนี้สิบห้าจุดเก้าเก้ายูโรค่ะพี่น้อง ของ เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้ายูโรค่ะพี่น้องน่ารักไหม ตัวนี้ยี่สิบจุดเก้าเก้ายูโร อันนี้ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเพราะว่ามันได้หลายตัวเนาะหนึ่งสอง สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> วันนี้แม่ไปช้อปปิ้งมา กะว่าจะไปเอาทุเรียนน้ำน้องจอยน้องจอยซื้อทุเรียนมาให้ค่ะพี่น้องวันนี้แม่จะมากินทุเรียนให้ดูนะคะนี่ ได้มาสองกล่องนะคะ กล่องละสิบแปดจุดเก้าห้ายูโรนะคะพี่น้องสองกล่องนี่ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณพันห้าเดี๋ยวจะคูนี่เดี๋ยวจะพูไปนี่นี่ซ้ำเนี่ยค่ะพี่น้องเดี๋ยววันนี้แม่แกะ นี่แหละน้องจอยไปซื้อทุเรียนมาให้ก็เลยนัดไอไปเอากับนางอยู่ตรงเอสโคเพนิกเนี่ยค่ะ ไอตรง โอเคไหม เดี๋ยวจะมาเปิดแกะว่าได้ชุดน้องโนอามี ได้มากี่ชุดนะคะ กะจะไปเอาทุเรียนซื้อจากไหนจังไปแวะ เอช แอนด์ เอ็ม มันเห็นชุดเด็กแบบน่ารักแบบโอ้ย นี่นี่ก็นำมาเลย เป็นกี่หมูกระบาดเนี่ย หอม ถ้าสั่งจากเพจอันคนไทยนี่ว่าแม่นกล่องละยี่สิบห้ายูโรบ่พี่น้อง อืม อืมนิ่มค่ะ อืมค่ะ คนท้องกินทุเรียนดีเดียว เพราะวินนี่ไม่ได้เป็นเบาหวานเนาะ กินได้ มันเคยอ่านเจอกินทุเรียนมันจะทำให้ ให้เด็กหน่อยสลัดป่ะวะ เหมือนเคยแบบ อ่าน ใน Google นะแม่ว่า ทุเรียนนี่มันบำรุงสมองเด็กหน่อยนำบ่วะ <laughs> ไม่รู้นะเดาเอา ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่อย่าไปกินเยอะเพราะว่า น้ำตาลมันหลายเนาะ มาแกะสุด น้องโนอา เปิดถุงช้อปปิ้ง อืม หมู่แชทมาไม่ได้ตอบแชทนะ ไปรับเค้กให้น้องโซเฟียพร้อมเพราะว่ามื้ออื่นสิเอ่อเอาเอาเค้กไปแจก หมู่น้องโซเฟียกินที่อยู่โรงเรียนอยู่คีตาเนาะเออ น้องจอยได้ปลาแดกปลาร้าสับมาให้มาฝากพร้อมจากไทย อืม เมื่อยค่ะ วันนี้มีแดดค่ะ อืม อันนี้ว่าเป็นพรุ่งนี้ ถ้าไว้มื้ออื่นนี่สิอยากอันเละเลยเด้เนี่ยเนาะมันมันนิ่มคักไหมพี่น้อง อืม แซ่บ กะจะซื้อชุดน้องโนอาแค่สองสามชุดค่อยไปซื้อ มื้อหน้ากับสามีเนาะ ชุดนั้นชุดนี้ก็น่ารักเอาไปมาเบิดเงินเป็นหมื่นกับพี่น้องแค่แค่ชุดน้องโนอาเนี่ยไหม ชุดเป็นตาหักอีหลีเนี่ย แล้วเด็กมันก็โตไวมากเนาะ ไม่นี่สื่น ศูนย์ถึงหนึ่งเดือนแบบว่าหนึ่งถึงสองเดือน เริ่มทยอยซื้อชุดไว้ค่ะพี่น้อง เริ่มทยอยซื้อของ กินพอหายอยาก คิดว่ากล้องนี่สิแข็งกว่า อันนี้เป็นอย่างเละมั้ง แซ่บครับ ทุเรียนมาจากไสวะ ของเวียดนามป่ะ พรีเมียมคุณภาพ ฟ้าวกินเดี๋ยวสิมาแกะ ถุงช้อปปิ้ง ครับ เอาละ โอ้ย ไม่ นี่พี่น้อง ฉันจะให้ดูชุดลูกชายฉัน ก็มาพี่น้อง ตัวนี้สิบสี่จุดเก้าเก้ายูโรนะคะเนี่ยแค่อันเนี้ย <laughs> มันเป็นแบบค่อยไปหาเสื้ออันอันนี้ใส่เนาะ เป็นเหมือนแบบชุดหมีบ่เขาเอิ้นนะ อันนี้หนึ่งถึงสองเดือน ตัวนี้สิบห้าจุดเก้าเก้ายูโรค่ะพี่น้อง ชุดผู้ชายน่ารัก บอกราคาไปนำเด้อไปคูณเอาเด้อค่ะเอ่อ หนึ่งหนึ่งยูโรสามสิบเจ็ดบ่ ของ เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้ายูโรค่ะพี่น้องน่ารักไหมอุ้ย <laughs> มึงเนี่ย ตาหักเนาะอุ้ย ผู้ชายก็จะโทนนี้เนาะ พี่น้อง อืม ตัวเนี้ยยี่สิบจุดเก้าเก้ายูโร แม่พี่น้องน่ารักวะ อันนี้ของเด็กศูนย์ถึงหนึ่งเดือนนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบ บอล สองศูนย์สองสาม มีหมวกมีอันนี้ให้นะคะ ตัวนี้ก็สิบสี่จุดเก้าเก้า โทนของผู้ชายเนาะน้อง ตัวนี้สิบเจ็ดจุดเก้าเก้ายูโรค่ะพี่น้องคู่เนี้ย อืม อันนี้ก็สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ก็จะประมาณตัวละสิบเจ็ด สิบแปดยูโรประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเพราะว่ามันได้หลายตัวเนาะหนึ่งสอง มีอะไรด้วยเนี่ย ผ้ากันเปื้อน มีหมวก <laughs> ตัวนี้ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า เนี่ย อันนี้ก็สี่สิบ จุดเก้าเก้ายูโรค่ะพี่น้องเนี่ย แล้วก็จะเป็นนี่แหละ อันนี้สามตัว สิบสองจุดเก้าเก้า เนาะ หนึ่งถึงสองเดือน อันนี้หนึ่งถึงสองเดือน อันนี้เป็นกางเกงสามตัว อันนี้ก็จะ สิบห้าจุดเก้าเก้า ยูโรเนาะ สามตัว โอ้ย เออ ปอบแปบปอบแปบก็สิได้เวลาไปรับน้องโซเฟียอะไรเนี่ย นั่นก็จะมีหมวก เป็นโทนของผู้ชายอะเนาะค่ะพี่น้อง ถุงมือ โอ้ถุงเท้าน่ะมึงเนี่ย <laughs> ดิปปี้ หมวกนะคะ ถุงมือ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้ หมดไปสองร้อยเจ็ดสิบสี่ยูโรกับพี่น้อง ซ้ำนี่ก็หมื่นนิดๆอยู่เด้ นี่พี่น้อง ดื้อดื้อโอ้ยสุดลูกซ้ายล่ะ น้องโนอา เนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้ ไปแล้วค่ะ ไปซักสุดใบก่อน สุดลูกซ้ายล่ะ ดื้อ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  สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็จะมีกางเกงในแม่อะไรแต่โชว์ไม่ได้เนาะ ไปแล้วจ้า